เฮ้ยว่าไงจ๊ะ
เออเออ สวัสดีครับคุณครู
หวัดดีจ้านายมูวันนี้เนี่ยครูขอมาเยี่ยมบ้านหน่อยนะ
เออ ครับครับครับเออเชิญครับเออ
อ้าวคุณครูมาพอดีเลยนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะคือเมื่อวานเนี่ยไอ้โม่เนี่ยมันไปเอารถเว็บร้อยเนี่ยไปแต่งไฟหน้ามาค่ะคือไฟหน้ามันเนี่ยสว่างกว่าไฟถนนอีกค่ะครูไฟสีเหลืองส่องตาคนทั้งถนนเลย
เออเฮ้ยแม่ เอ้ย
จริงเหรอ วันวันเนี่ยมันไม่ทำหาอะไรเลยค่ะครูกลับบ้านมาเนี่ยมันแต่งแต่รถอย่างเดียวเลย ขนาดนั้นเลยล่ะไหนโม
เออเออคือผมช่วยแม่อยู่นะครับคุณครู
ช่วยอะไรคะ
เออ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 ช่วยสร้างปัญหาครับ
เรื่องแต่งรถเนี่ยฉันไม่อยากจะพูดอะค่ะคุณครูฉันปวดสมองไปหมดแล้วมันแต่งรถเว็บยันเครื่องบิน F-16 ป้าดิโถ เครื่องบินที่มันถล่มเขมรไต่ลับไปหน้ากองเลยนะคะคุณแม่ใช่ค่ะครูแต่ของมันนี่แต่งไม่รู้เลยเฉยๆไอ้เรื่องแต่งรถกับการผ่านเงินของมันเนี่ยนะคะคุณครูฉันไม่อยากจะพูดมันปวดหัว
อุ้ยยังไม่หยุดใช่ไหม
ไอ้โม หยุดจะหายแดกกับพี่โมหยุดเดี๋ยวนี้